สวัสดีครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ โดนโดนกินหรือว่าถูกกินหรือว่าได้กินครับวันนี้ <laughs> หวยออกนะครับ วันนี้ครับเออ ครับ วันนี้ช่างแกะนะครับ เอามีดจิ๋วครับ มีดเหน็บจิ๋วมาเสนอขายนะครับนะ มีดเหน็บจิ๋วผมมีอยู่หกเจ็ดเล่มนะครับคราวก่อนนี่เอา Super Sharp มาขายนะครับนะ ก็หมดหมดไปครับ Super Sharp นี่คนสั่งมาเยอะเลยนะครับ ของไม่พอขายนะครับนะ ขาดส่งไปอยู่สี่สามสี่เล่มนะครับนะ ก็ยังตอนนี้ยังไม่มีของนะครับ ก็ เลยเอาเนี่ยครับ เอามีดเหน็บจิ๋วนะครับ Super Sharp เหมือนกันนะครับนะ เป็นเป็นน้องของมันนะครับ อันนี้นะ เอ่อผมเอามาผมมีอยู่ประมาณหกเจ็ดเล่มนะครับ อ่ะอันนี้มีเจ็ดมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเล่มนะครับ ก็มีประมาณสักน่าจะประมาณสัก แปดแปดเก้าเล่มอะไรพวกนี้นะครับนะ ก็จะเอามา ให้ เอฟ ซี ที่อยากได้นะครับ เอาเอาไปใช้ก่อนนะครับ ราคาก็จะถูกลงนะครับ อย่าง Super Sharp เนี่ยคราวแล้วนี่ขายหนึ่งพันใช่ไหมนะ อ่ามันมันโตกว่านี้หน่อยนะครับนะ อันนี้ก็จะขายประมาณสักหกร้อยนะครับนะหกร้อยบาทนะครับ ก็เป็นเหล็กชนิดเดียวกันครับ สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับ ความหนานี่ก็ ก็หนาเหมือนกันนะครับนะ ก็ สันโคนเนี่ยหนาหนาเหมือนกันนะครับนะครับ ประมาณ สี่ห้า มิลได้นะครับนะ อันนี้นะ ไม่บางนะครับ อันนี้นะ เป็นเป็น full tang เหมือนกันครับ พิเศษเจาะรูนะครับ เจาะรูร้อยสายนะครับนะ เป็นด้ามประกับนะครับ อันนี้นะ balance นี่ดีมากนะครับ balance นะ balance นี่ balance นี่ดีดีเลยครับนะนะครับ นะฮะอันนี้คมกริบเลยนะครับนะ คมชนิดที่ว่า ก็สั่งได้เลยครับนะ คมเหมือนพี่มันนั่นแหละครับ นะครับ ก็ผมขายนะครับ ราคาหกร้อยบาทนะครับ ผมก็มีไม่มากนะครับนะ ก็ อยากได้ก็ซื้อมาครับนะ ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร <laughs> แต่ว่ามันมีน้อยนะ มันมีน้อยครับอ่า ก็อย่างว่านั่นแหละครับ ผมก็คมกริบเลยครับ คมชนิดที่ว่า สุดยอดแห่งความคมนะครับนะ สุดยอดแห่งความคมนะ เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ คมเขาใช้ผ่าตัดกันนะครับอันนี้นะ เนี่ยครับ นะ คมคมคมเลยล่ะนะ ไอพี่มันคมยังไงน้องมันก็คมอย่างนั้นแหละนะ เนี่ยครับ เขาไอ เขา ที่จุดประสงค์ที่เขาทำออกมานะครับมีดแบบนี้นะครับเขาเอามา เอามาปาดหั่นเนื้อสเต็กนะครับนะ เป็นมีดหั่นสเต็กนะครับนะ มีดหั่นสเต็กนะครับ ความแข็งนี่ก็ แข็งเหมือนกันครับเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับนี่นะ เล็กก็ทดสอบตามเล็กนะครับผม อันนี้ครับอันนี้เป็นลวดเนาะเป็นลวดนะครับผมจะตัดลวดดู เนี่ยครับ ตัดได้เลย นะครับ นี่นะครับ นี่ลวดเลยลวดใหญ่เลยลวดลวดตากผ้าเนี่ยครับนะ อย่างว่านะครับมีดเล็กนะมันก็ใช้ไปตามเล็กนะ เนี่ยครับ นะครับ นี่ครับก็ทนทานนะครับทนทานใช้งานดีครับไม่ว่า โหมดแข็งหรือว่าโหมดคมนะครับปลายนี่ก็ เอ่อมีดพวกนี้ใช้หั่นใช้ใช้ใช้หั่นใช้ ใช้ปาดใช้เฉือนใช้เชือดนะครับมีฝักนะครับเป็น เป็นไอเนี่ยครับเป็นหนังนะครับเป็นหนังนะครับ เนี่ยครับล็อกล็อกได้นะครับอันนี้ก็ล็อกล็อกติดเนี่ยครับมันมันจะหลุดถ้าเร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 าก็อย่างเงี้ยครับนะ อย่างเงี้ยล็อกไปเลย ป้าบเลยเนี่ยครับอันนี้ไม่หลุดไม่หลุดแน่นอนนะครับนะ ครับผมความแข็งนี่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูดีกว่าขี้เกียจพูดนะ ความแข็งเหรอ <laughs> นี่แหละครับ เล็กพริกขี้หนูนะครับนะเล็กพริกขี้หนูนะครับเนี่ย เนี่ยครับเล็กพริกขี้หนูนะครับนะ ก็ เนี่ยครับ ของไม่ดีนะครับ ผมจะไม่เอามาเอามาขายในให้ เอฟ ซี ผมนะครับนะ ผมจะเลือกคัดสรรของที่ดีๆที่สุดนะครับมานะครับ อันนี้เป็นงานของลูกชายผมนะครับนะ เขาเขาท่องเว็บเมืองนอกนะครับนะเขาสั่งนำเข้ามานะครับผมเห็นว่ามัน ผมเห็นว่ามันราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้งานดีจริงนะครับนะ ก็ ก็อยากจะเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับนะราคาหกร้อยนี่นะ ผมว่าน่าซื้อนะครับนะน่าซื้อมากเลยนะครับนะ ไม่ไม่แพงครับอันนี้นะไม่ไม่แพง ราคาเนี้ยคมกิ๊บเลยนะครับนะ ขนาดผมแทงเนี้ย นะครับอันนี้เป็นโลหะนะเป็นโลหะนะครับอันนี้นะ นะครับ นะครับ <laughs> คมยังแจ๋วนะครับ มีโอกาสเดียวนะครับมีอยู่เจ็ดเล่มนะครับตอนนี้นะครับนะ หกร้อยบาทนะครับ พี่ๆที่ ซื้อมีดไอ้นั้นแล้วก็มันมันหมดไปนะครับเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ได้นะครับเปลี่ยนมาเป็นไอ้มีดมีด มีดจิ๋วได้นะครับเป็นมีดจิ๋วเอ่อ มีดเหน็บจิ๋วได้นะครับที่ว่า อ่าเป็นไอ้พวกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ super sharp นะครับของพี่มันนะครับนะ ก็เปลี่ยนเป็นมีดจิ๋วได้ผมจะ อ่า ลดราคาให้นะครับจากพันก็เหลืออยู่ จากพันก็เหลืออยู่หกร้อยนะครับนะก็ เอาไปใช้ก่อนนะครับนะ ส่วนอันนั้นเนี่ยมันตอนนี้มันขาด ขาดช่วงนะครับนะก็กำลังลูกชายกำลังสั่งมาอยู่ครับไอ้ ไอ้ซุป super super sharp นะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเอาอันนี้โอเคนะเหลืออยู่เจ็ดเล่มนะครับผมก็สั่งมาได้นะครับอันนี้ก็แผลแผลขนาดเนี้ยนะ แผลขนาดนี้ส่วนอันนี้ก็ signature ของช่างแกะนะครับนั่นนี่นะ อ่าเป็นเป็นมีดอ่าโบวี่ขนาดสิบนิ้วครับเป็นด้ามเขาควายนะครับนะ มีอยู่แค่สองเล่มนะมีอยู่แค่สองเล่ม ส่วนอันนี้ก็เป็นดาบเนี่ยครับเป็นดาบอ่าโซ่ช้างนะครับ ทำเสร็จออกมาแล้วเหลือเหลือช่างแกะเก็บงานอีกนิดนึงนะครับนะ ผู้ที่สั่งไว้ก็เตรียมเงินไว้นะครับนะอีกวันสองวันก็จะส่งได้นะครับเดี๋ยวถ้าเป็นใครบ้างเนี่ยผมก็จะอ่า ผมก็จะแจ้งไปนะครับ วันนี้ผมจะมามา เอาของดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะ จะเชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ได้นะครับ <laughs> อันนี้มันมันเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ อันนี้คือไม้มงคลเก้าประการนะครับ ไม้มงคลเก้าประการ เมื่อก่อนนี้ผมเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างนะครับอ๋อก็ใช้แบบว่าลงเสาเอกอะไรพวกนี้นะครับ เวลาทำพิธีปลูกบ้านใหม่นะครับ ก็เอาไปตอกตามเนี่ยครับตามตามหลุมเสาต่างๆนะครับ เมื่อก่อนนี้มาตรฐาน <laughs> บ้านหลังหนึ่งก็เสาเก้าต้นนะครับนะ ก็ไปปักตามหลุมนะครับ อ่ามันเป็นไม้มงคลเก้าประการครับ ไม้มงคลเก้าอย่างนี้ครับนะ ก็เนี่ยครับ ไม้พวกนี้นะครับ ก็ใช้ประกอบพิธี อ่าพวกสร้างบ้านขึ้นศาลเจ้าที่เจ้าทางนะครับนะ สร้างโบสถ์วิหารอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะใช้ไม้พวกนี้ครับ ตอกเป็นสิริมงคลนะครับนะ เป็นความเชื่อมาแต่ดั้งเดิมนะครับนะทำให้เกิด สิริมงคลเกิดสิ่งดีๆนะครับนะ แล้วก็ กับบ้านเรานะครับ มีไว้ในบ้านหรือว่าตอกที่บ้านนะครับ ก็จะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็มีไม้มงคลชื่อต่างๆนะครับ เวลาเราสร้างบ้าน สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ตามอยู่มานานแล้วก็ตามเรามีบ้านอยู่นะครับ อยากมีสิ่งดีๆเข้าไปนะครับ หรือว่าอยากจะให้สิ่งที่มันชั่วร้ายหรือว่าไม่ดีออกไปนะครับ เราก็ เราก็บูชาไปนะครับ เอาปักเลยนะเสาสี่สี่สี่แจงบ้านนะครับ สมมติว่าบ้านอย่างนี้นะครับสี่มุมหนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ประตูหน้าบ้านอีก เป็นเก้านะครับเก้าเก้าอย่างนะครับนะ ก็มีไม้อะไรมั่งนะครับ ผมจะบอกให้หนึ่งนะในในเก้าชิ้นนี่นะครับ ในเก้าชิ้นนี่ก็จะมีไม้สักทองนะครับ ความหมายของไม้สักก็คือศักดิ์ศรีมีเงินมีทองนะครับนะ แล้วก็ไม้ทองหลางนะครับ หนึ่งไม้สักทองนะสองไม้ทองหลางนี่ความหมายก็เป็นสง่าราศีเป็นบารมีนะครับนะสามเป็นไม้ราชพฤกษ์นะครับ ราชพฤกษ์ความหมายก็มีความอยู่เย็นเป็นสุขมีอำนาจวาสนานะครับ สี่สี่นี่ไม้ชัยพฤกษ์นะครับ ความหมายก็มี มีมีความอยู่เย็นเป็นสุข มีโชคมีลาภมีชัยชนะ มั่งมีสีสุขนะครับสาม ห้าเนี่ยไม้สีสุขนะครับนะไม้สีสุขก็มีนะไม้สีสุขที่ผมเอามาทำด้ามดาบนะครับ ไม้สีสุขนี่ความหมายก็คือมีความสุข อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขสงบนะครับไม้ขนุน <laughs> ไม้ขนุนเนี่ย ไม้มงคลนะครับ ไม้ขนุนเนี่ยความหมายก็ว่าเวลาที่เกิดอะไรขึ้นนะครับจะล้มจะเอียงหรือว่า เอ่อควบคุมไม่อยู่นะก็จะคอยหนุนไว้นะครับไม่ให้ล้มไม่ให้เอียงนะครับนะโชคชะตาราศีเรานะครับเวลาเอียงเอียงใช่ไหมครับก็อย่างว่านะมันก็จะหนุนขึ้นนะครับไม้พยุงนะครับนะไม้พยุงก็มีในนี้นะครับ ความหมายก็คือความสูงส่งนะครับให้มีศักดิ์ศรีค้ำจุนพยุงฐานะให้ดีขึ้นนะครับ ไม้ทรงบาดาลเนี่ยครับเคยเคยได้ยินไหมครับนะผมก็ ไม่ค่อยได้ยินบ่อยนะครับไม้ทรงบาดาลนี่ให้ความสงบความสุขความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เหมือนทรงยศ ทรงบาดาลมั่นคงแข็งแรงนะครับนะเหมือนอยู่บาดาลนะสงบสุขไม่มีใครกวนนะครับนะ อ่าไม้กันเกานะครับนะ เก้าไม้กันเกานะครับ ให้คนในบ้านเป็นคนดีนะครับ หรือกันกันกันเกานะครับนะคือกลึงเกลาให้แบบว่าคนในบ้านเนี่ยดีนะครับนะ เกลาเอาสิ่งชั่วร้ายออกไปนะครับทำให้เกิดแต่สิ่งดีๆกันเกาทำแต่สิ่งดีๆและป้องกันอันตรายต่างๆนะครับ ความหมายทั้งหมดนี้นะครับเชื่อถือกันมาแต่โบราณแล้วครับนะนะ นำมาประกอบไม้พวกนี้นำมาประกอบพิธีเป็นสิริมงคลนะครับ ดังที่กล่าวมาและ เกิดแต่สิ่งที่ดีงามแก่บ้านท่านนะจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเวลาจะมีเคราะห์ร้ายก็จะ คอยปัดเป่าให้หายไปจนคอยค้ำจุนให้ไม่ให้เสียหายนะครับ ไม้มงคลเก้าประการนี้นะครับได้ ได้ผ่านการทำพิธีกรรมเป็นสิริมงคลและ แล้วแล้วเรียบร้อยนะครับนะ โดยอาจารย์ผมนะครับนะ ครูบา <laughs> อ่านชื่อได้ไหมอ่านชื่อได้ไหม
ไม่ต้องอ่านชื่อแกหรอก
ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เจ้านะครับอาจารย์ธนวัฒน์นะครับนะขอเอ่ยนามหน่อยนะครับขอขอโทษด้วยนะครับอาจารย์นะครับนะ ก็ไม่อยากเอ่ยนามแกนะครับนะก็ไม่ใช่เป็นพุทธพาณิชย์นะครับอันนี้ทำให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับนะ ผมเนี่ยเป็นช่างก่อสร้างนะครับผมก็ไปบูชามาประจำนะครับนะเอาให้เจ้าของเจ้าของเจ้าของบ้านนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมไปเอามานะครับผมจะบอกให้นะครับอันนี้นะครับ เข้าบ้านเมื่อเช้าเนี่ยนะครับเนี่ยครับ เอ่อถูกลอตเตอรี่เลยนะครับสองใบนะครับสองตัวนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟนะนิดหน่อยนะครับอันนี้นะ เซิร์ฟเซิร์ฟนิดหน่อยนะครับไม้เข้าบ้านนะครับหลูกถูกลอตเตอรี่นะครับ อ่าลอตเตอรี่ราง รางวัลที่ ใหญ่ๆนี่ยังไม่ได้ตรวจนะถ้าที่เห็นเห็นนี่สองตัวแล้วเนาะ
ถูกใต้ดินด้วยครับ
ถูกใต้ดินอีกสองร้อยก็ไม่รู้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเขาอั้นหรือเปล่าไม่รู้เจ้ามือ
ถูกใต้ดินสองเด้งครับ
อ๋อสองเด้งเลยเหรอโอ้เมียเมียถูกใต้ดินด้วยครับพอดีเลขรถออกนะครับเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสองนะครับนะอันนี้ก็พอดีเป็นเรื่องแปลกนะครับเลยว่าเลยมาเล่าสู่
ครับ อ่า
เอฟ ซี ฟังนะครับอันนี้บูชา ที่ผมได้นะครับนะอันนี้ปิดทองเรียบร้อยนะครับนะปิดทองทุกอันเลยนะครับนะเป็นไม้มงคลแท้เลยนะครับอันนี้เป็นยันนะครับนะเป็นยันนะครับเป็นยันเราไปติดที่เสามงคลของเรานะครับถ้าบ้านใหม่ก็ไปติดที่เสามงคลนะครับนะ ก็เป็นยัน โชคลาภวาสนานะครับนะมีครับมีบารมีนะครับบารมีแปดทิศนะครับนะ ก็อย่างว่านะครับอันนี้นะโชคเลยนะครับนะก็เลยมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เอาไปบูชากันนะครับนะไม้มงคลเก้าประการเนี่ยครับนะ ก็ผมไม่เอาเยอะนะครับอันนี้นะ บูชานี่ห้าห้าเก้าเก้านะครับนะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ เก้าชิ้นนี่นะครับหรือเนี่ยครับมันจะแหลมแหลมเหมือนเหมือนเหมือนเสาเข็มเลยนะครับเนี่ยนี่นะเราไปตอกเอาไปตอกลงดินตอกแจ่งบ้านนะครับมุมบ้านนี่ก็ได้นะถ้าบ้านที่ทำเสร็จแล้วนะหรือเอาตอกหน้าบ้านเลยก็ได้ครับนะ ตอกหน้าบ้านเลยก็ได้เป็นสิริมงคลหรือเก็บไว้นะครับเก็บไว้ก็เป็น เอ่อเป็นสิริมงคลกับบ้านนะทำให้บ้านเรา อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมเนี่ยเรื่องไม้เนี่ย เรื่องไม้นี่ต้องถามผมนะครับไม้เก่าไม้แก่นะครับไม้ฟ้าผ่าผมยังมีเลยนะครับนะไม้ที่ทำฝักหลงฝักดาบไม้เรือนเก่านี่บางบางทีผมซื้อเรือนเก่าเนี่ยครับบ้านไม้นี่เป็นหลังๆเลยนะครับผมเอาแต่เสามามามาทำนี่ครับพวก เนี่ยครับพวกฝักมีดฝักดาบของผมเนี่ยครับนะอันนี้ก็เป็นไม้อันนี้คือไม้เอ่อเรียกว่าไม้สาทรนะนะครับนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นไม้ เขาเรียกว่าไม้สีสุกนะครับนะ
สีสุก
ความจริงเป็นไม้สีสุกนะครับเป็นเป็นไม้มงคลนะครับนะเป็นไม้มงคล
ไม้มงคลนะครับไม้มงคล
ไม้สีสุกนะครับ มันจะเป็นไม้ไผ่นี่แหละนะ ด้ามมันเนี่ยด้ามดาบเนี่ย มันจะเป็นไม้ไผ่นี่แหละเนี่ยเนี่ยครับเขาเรียกว่าไม้สีสุกนะครับเขามาเหลาเหลาเป็นด้ามนะครับนะดูดูเนื้อมันนะครับดำปีเลยเห็นไหมตัดมาเป็นไม้ไผ่มันไม่ไม่แตกไม่หักนะครับอันนี้นะ มันจะเป็นไม้ไผ่เนี่ยแต่ว่าเป็นเป็นไม้ไผ่ตันนะครับเป็นไม้ไผ่ตันนะครับ แข็งกว่าไม้ใดๆนะครับโบราณเนี่ยครับก็ก็ด้ามดาบนี่ก็เป็นไม้สีสุกนี่แหละอยู่เป็นร้อยร้อยปีนะครับก็อย่าลืมนะติดตามแกนะฮะ ศูนย์แปดหกสามเจ็ดแปดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์นะครับอันนี้เบอร์ไลน์นะครับ เบอร์ อ่าเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เจ็ด สอง ศูนย์อย่าลืมนะครับอันนี้ของดีมีไม่มากนะครับนะ มีไม่มากเลยครับอันนี้นะ
พระอาจารย์บอกว่าให้ทอนเงินให้ด้วยหนึ่งบาท
ห้าห้าห้าร้อยเก้าสิบเก้ามีเคสนะครับนะ อย่าโอนมาหกร้อยนะครับบอกก่อนโอนมาแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับอย่าหกร้อยไม่เอานะครับเอาหกร้อยนี่ขี้เกียจโอนคืนหนึ่งบาทนะครับมันมีเป็นเคสของเขานะครับเป็นเคสของพระอาจารย์นะครับปิดทองทุกอันนะครับปิดทองลงลงทำพิธีมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะทำพิธี เรียบร้อยแล้วครับอันนี้นะไม่มีที่ไหนนะครับอันนี้นะผมบอกให้นะ อ่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับวันนี้อำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ